ข้อที่ 12 นะคะ โจทย์บอกว่ากำหนดจุด A มีพิกัด 55 ถ้าจุด B เกิดจากการหมุนจุด A รอบจุดกำเนิด O ทำมุม 120 องศาในทิศตามเข็มนาฬิกา แล้วรูปสามเหลี่ยม AOB จะมีพื้นที่กี่ตารางหน่วยนะ โจทย์ข้อนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปคิดโจทย์อะไรทำไมก็แล้วแต่พยายามวาดเป็นภาพออกมาให้เป็นรูปธรรมมากที่สุดก่อนเนาะ เริ่มที่เขาบอกว่าจุด A มีพิกัด 55 ตรงนี้ก็คือแกน x นะคะ x เป็น 5 แล้วก็ y เป็น 5 ฉะนั้นเราก็มาสร้างแกน x แกน y ขึ้นมาแกน x คือแนวนอน แกน y คือแนวตั้ง โอเคไหม แล้วทีนี้นะคะจุด 55 x เป็น 5 เราก็นับมา ฝั่งด้านขวานะคะ 5 ช่องเนาะ อันนี้เราก็เป็นการสเก็ตภาพแบบคร่าวๆนะคะ แค่ให้เรารู้ว่ารูปมันจะออกมาเป็นลักษณะอย่างไรนะอันนี้ก็กะประมาณมา 5 ช่อง แล้วก็แกน y เป็น 5 ก็ขึ้นไปอีก 5 ช่อง ฉะนั้นนะคะหาจุด 55 เราก็ลากมา y เท่ากับ 5 x เท่ากับ 5 ตัดกันที่จุดนี้นะคะ ก็คือจุดที่ x เป็น 5 y เป็น 5 ฉะนั้นเราก็ได้พิกัดของจุด A แล้วเขาบอกว่าจุด B เกิดจากการหมุนจุด A รอบจุดกำเนิด O นะคะ จุดกำเนิด O ก็คือจุด 0 0 ตรงนี้ x เป็น 0 y เป็น 0 หมุนจากจุด A ตรงนี้มา 120 องศานะคะ ในทิศทางตามเข็มนาฬิกาตามเข็มนาฬิกาก็คือลงด้านล่างแบบนี้ใช่ไหม แล้วเขาถามหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม A O แล้วก็ B นะคะฉะนั้นรูปที่เราได้คร่าวๆก็จะประมาณนี้ 120 องศาเราก็กะเอานะคะ ก็จากตรงนี้เนาะ ทำไมตรงนี้ถึงเป็น 45 องศา สงสัยไหมคะ เพราะว่าจากแกน x มา 5 หน่วย แกน y ขึ้นไป 5 หน่วย ทีนี้ระยะทางมันเท่ากันใช่ไหมคะ เวลาที่เราลากเส้นจากจุด O หรือจุดกำเนิดตรงนี้ไปที่จุด A นะคะ มันก็จะ เกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมมันก็จะแบ่งครึ่งสี่เหลี่ยมตรงนี้ออกเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ ฉะนั้นมุมตรงนี้ก็เลยเป็น 45 องศานะ ทีนี้นะคะเราก็จะกำหนดให้ระยะจากจุด O ไปที่จุด A เนี่ยเป็นระยะ x หน่วย โอเคไหมคะ ลากเส้นจาก O ไป A ตัวนี้กำหนดให้เป็น x หน่วย แล้วเราก็มาหาค่า x ตรงนี้ก่อน การที่เราจะหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม AOB ได้ ตามสูตรการหาพื้นที่ก็คือ1/2คูณฐานคูณสูงถูกไหมคะ ฉะนั้นฐานตรงนี้มันก็คือต้องหาระยะ AB แต่ซึ่ง AB ตรงนี้สังเกตว่าเส้นมันจะเอียงๆนะ มันจะไม่ได้ตรงเป็นแบบตั้งตรงขนานกับแกน y ลงมานะคะ เพราะว่ามุมตัวนี้มันเป็น 120 องศาใช่ไหม ถ้าเราวัดจริงๆมันก็จะเอียงประมาณนี้แหละนะ ฉะนั้นมันก็เลยจะหาระยะ AB จากในรูปโดยตรงไม่ได้นะคะ เราก็ต้องค่อยๆใช้ความรู้หลายๆส่วนมาประกอบกันนะ ฉะนั้นอันแรกนะคะจะขอหาระยะของ x ก่อนก็คือจากจุด O ไปที่จุด A ว่ามันจะมีระยะทางเป็นเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเราสังเกตนะคะ เส้นที่ x ตรงนี้เนาะจาก O ไป A ตรงเนี้ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นเส้นลากเฉียงจากจุด O ไปที่จุด A เฉียง 45 องศาใช่ไหม แล้วจาก A ถ้าลากมาขนานแกน y มาที่แกน x นะคะ ตัวนี้มันก็จะเป็นมุมฉาก แสดงว่าในเส้น x แล้วก็เส้นที่ตั้งฉากกับแกน x ตรงนี้นะคะ มันก็จะเกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากดังฝั่งนี้ที่วาดไว้นะคะ เส้นสีม่วงก็คือตามรูปเลยนะคะ แล้วก็สีส้มตัวนี้ก็คือเส้นที่ลากจากจุด A ขนานแกน y มาตั้งฉากกับแกน x นั่นเอง เมื่อเกิดเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ เราก็สามารถใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสในการหาได้ ทีนี้ถามว่าเรารู้ได้ยังไงว่าตรงนี้มีค่าเป็น 5 ก็มันคือระยะของจากจุด 0 ใช่ไหมมาที่แกน x 5 หน่วยเนี่ยตามพิกัดของจุด A เลยนะคะ มาที่แกน x 5 หน่วย แล้วก็ไปที่แกน y ก็เป็น 5 หน่วยเหมือนกัน ฉะนั้นระยะจากจุด O มาที่เส้นสีส้มที่ตั้งลากตั้งฉากลากขนานแกน y มาก็จะมีระยะเป็น 5 หน่วย แล้วก็ลากขึ้นไปก็เป็น 5 หน่วย แล้วเราต้องการหาด้าน x ที่เป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก ก็ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสเข้ามาช่วยนะคะ โดยที่ด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองก็คือ x ยกกำลังสองจะเท่ากับด้านที่เหลือยกกำลังสองบวกกัน ด้านที่เหลือก็คือ 5กำลังสองบวกกับ 5กำลังสองนะ แล้วเราก็ยกกำลังสองออกมากลายเป็น 25 บวกกับ 25 ได้เท่ากับ 50 ทีนี้เราต้องการหาค่า x เราก็ถอดรูท50 ออกมา 50 จริงๆ ตัวนี้มันก็คือ25 ใช่ไหมคะ 25 คูณ 2 25 คูณ 2 ซึ่ง 25 เราก็ถอดออกมาได้เป็น 5 คูณ 5 เห็นไหมคะ ฉะนั้นในการถอดรูทตรงนี้เราก็ถ้ามันเกิดการคูณกัน 2 ตัวเราก็สามารถดึงออกมานอกรูทได้ ก็เลยได้ x เป็น5 รูท 2 นั่นเองค่ะ คราวนี้เมื่อเราได้ x ได้ค่า x ออกมาแล้วว่า x เท่ากับ5 รูท 2เนาะ ฝั่งนี้นะคะระยะ x คือ5 รูท 2ทีนี้จากจุด O มาที่จุด B เนี่ยจุด B มันเกิดจากการ หมุนจุด A มาใช่ไหมแสดงว่าระยะจากจุด O มาที่จุด B มันก็จะเป็นระยะเดียวกับจากจุด O ไปที่จุด A เช่นกันนะคะก็เลยจะทำให้ฝั่ง
ก็มีค่าเท่ากับ x เหมือนกัน ซึ่ง x ก็คือ5 รูท 2ก็
จะกลายเป็น เส้น2เส้นที่มีความยาวเท่ากันนะคะเมื่อเราหมุนสามเหลี่ยมตรงนี้ตัวนี้จุด O ใช่ไหมจุด A แล้วก็จุด B ถ้าเราหมุนสามเหลี่ยมรูปนี้ให้ฐาน AB มันอยู่ด้านล่างก็จะได้ดังรูปในขั้นตอนที่2ที่ปรากฏตรงนี้นะคะเห็นไหมคะจากจุด O มา A ยาว5 รูท 2จาก O ไป B ก็ต้องยาว5 รูท 2เช่นกันเพราะว่า B เกิดจากการหมุนของ A โอเคไหมทีนี้เราสังเกตเห็นว่า ด้านของรูปสามเหลี่ยม2ด้านมันมีความยาวเท่ากันแบบนี้นั่นแปลว่ามันเป็นสมบัติของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วถูกไหมคะรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วจะมีเส้น2เส้นเท่ากันใช่ไหมเป็นเส้นที่ลากจากจุดยอดลงมาตัวนี้จุดยอดของเราก็คือจุด O นะคะ เมื่อเราได้แล้วว่าสามเหลี่ยม AOB เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วฉะนั้นถ้าเรา ลากเส้นจากจุด O ลงมาตั้งฉากกับฐานมันจะทำให้แบ่งฐานสองข้างเนี่ยออกเป็น มีขนาดเท่ากันนะคะเส้นที่ลากจาก จุด ยอดลงมาจะแบ่งฐานให้มีขนาดเท่ากันฉะนั้นเราก็เลยจะกำหนดตรงนี้ฐานทั้งสองข้างตรงนี้ให้เป็นค่า y นะคะแปลว่าฐานของเราเนี่ย b กับ a ใช่ไหมระยะก็คือ BA หรือ AB ก็ได้นะ มีฐาน เป็น AB ฉะนั้น AB เกิดจาก y บวกกับ y ก็เลยได้เป็น 2y นั่นแปลว่าถ้าเราอยากรู้ระยะของ AB เราจะต้องหาค่า y ออกมาให้ได้ก่อนเนาะ แล้วค่า y จะหาได้ยังไงเราก็มาดูตัวนี้นะคะค่อยๆพิจารณาไปจากจุด B ลากมาตรงจุดที่เป็นจุดตั้งฉาก แล้วก็ลากไปที่จุด O มันจะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากถูกไหมเพราะว่าเส้นที่ลากจากจุดยอดมาตั้งฉากกับฐานมันก็จะทำให้เกิดมุมฉากตรงนี้นะคะฉะนั้น เมื่อมันมีมุมมุมหนึ่งเป็นมุมฉากแล้วเรารู้ว่า มุม อีกมุมหนึ่งกลาง30องศาทำไมถึงรู้ว่ากลาง30ก็เพราะว่ามุมจุดยอดมุมยอดเนี่ยเป็น120แล้วทีนี้มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมจะบวกกันได้180ถูกไหมคะ มุมมันก็เลยจะเหลืออีก60ใช่ไหมแล้วรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมุมที่ฐานจะมีขนาดเท่ากัน60เอามาแบ่งครึ่งก็เลยได้เป็นมุมละ30นั่นเอง เราก็จะมาหาค่า y จากการใช้อัตราส่วนตรีโกณมิติเข้ามาช่วยเพราะว่าเรารู้ ขนาดของมุมนะคะมุมหนึ่งแล้วก็รู้ว่าอีกมุมหนึ่งเป็นมุมฉากฉะนั้นเราสังเกตว่ามุมที่เราต้องการหาเนี่ยด้านที่เราต้องการหาคือด้าน y ใช่ไหมซึ่งมันเป็นด้านประชิดกับมุม30องศาส่วนด้านที่เรารู้เนี่ยมันเป็นด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากใช่ไหมคะฉะนั้นชิดฉากชิดฉากต้องใช้คอสเข้ามาช่วยเนาะคอสของมุม30องศาจะเท่ากับชิดส่วนฉากแล้วเราก็หาคอส30องศามาแทนลงไปคอส30องศามีค่าเท่ากับรูท3ส่วน2ด้านชิดก็คือประชิดมุม B ตัวนี้ประชิดมุม B หรือประชิดมุม A ก็ได้นะคะเพราะว่า2ฝั่งมันก็มีขนาดเท่ากันหมดอยู่แล้วนะ ด้านประชิดมุมก็คือด้านที่เป็น y ใช่ไหมแล้วก็ด้านตรงข้ามมุมฉากฉากก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะก็คือ5รูท2ก็เอามาแทนลงไปได้ออกมาเป็นแบบนี้ปุ๊บ ตัวที่เป็น y ส่วนด้วย5รูท2เนี่ยเราจะต้องย้าย5รูท2มาที่ฝั่งนี้ถูกไหมคะเพื่อที่จะให้ฝั่งขวามือของเรามันเหลือแค่ y เนาะเมื่อย้ายมาคูณนะคะรูท3กับรูท2ติดเป็นรากที่2เหมือนกันสามารถจับคูณกันได้นะเอาเลขข้างใน square root คูณกัน3คูณ2เลยได้เป็นรูท6แล้วก็5ยังอยู่เหมือนเดิม2ยังอยู่เหมือนเดิมนั่นแปลว่าค่า y ของเราก็จะเท่ากับ5รูท6ส่วน2นั่นเองแต่ก็อย่างที่บอกว่า ab เนี่ยมันเท่ากับ y บวกกันใช่ไหมคะ y บวกกัน2ตัวมันก็คือ 2y ฉะนั้นเมื่อเราได้ y มาแล้วเราต้องการหาระยะของ ab เราก็เอา2เข้ามาคูณกับ5รูท6ส่วน2แล้ว2ตัวเนี้ยมันจะตัดกันใช่ไหมก็จะเหลือแค่5รูท6นะคะนั่นแปลว่าฐานของสามเหลี่ยม AOB เราก็จะได้ออกมาแล้วว่ามีระยะเท่ากับ5รูท6หน่วย เมื่อเราได้ระยะของฐานนะคะทีนี้เราก็จะมาหาความสูง
ความสูงก็จะวัดจากจุดยอดก็คือจุด O ลงมาที่ฐานใช่ไหม
อันนี้เรากำหนดให้เป็น h ให้เป็น
จะตัวเล็กไปนิดนึงนะกำหนดให้เป็น
h
ระยะ h นะคะ
ถ้าเราดูมันก็คือด้านที่เป็นด้านตรงข้ามมุมกลาง30องศา
ถูกไหมคะ
ฉะนั้นด้านตรงข้ามมุมก็คือข้ามส่วนด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากที่เรารู้อยู่แล้วก็คือ5รูท2ใช่ไหมฉะนั้นการหาค่า h เราก็จะใช้ ไซน์30องศาเข้ามาช่วยนะคะไซน์ข้ามฉากข้ามคือด้านตรงข้ามมุมแล้วก็ฉากคือด้านตรงข้ามมุมฉากฉะนั้นก็แทนค่าลงไปค่ะไซน์30องศาเท่ากับ1ส่วน2ด้านตรงข้ามมุมด้านตรงข้ามมุมไม่ว่าจะเป็นมุม A หรือมุม B ด้านตรงข้ามมุมก็คือ h ใช่ไหมคะก็คือความสูงที่เราต้องการหาส่วนด้านตรงข้ามมุมฉากก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะคือ5รูท2นั่นเองแทนค่าลงไปได้เป็น1ส่วน2เท่ากับ h ส่วนด้วย5 รูท2แล้ว5 รูท2หารอยู่ตรงนี้ก็ย้ายขึ้นมาคูณซะ5 รูท2คูณ1ก็จะได้5 รูท2แล้วก็มีส่วน2อยู่ข้างล่างนะคะฉะนั้นเราก็ได้ความสูงออกมาเป็น5 รูท2ส่วน2นั่นเอง เมื่อเรารู้แล้วว่าฐานมีค่าเท่ากับ5 รูท6ใช่ไหมคะความสูงเป็น5 รูท2ส่วน2เราก็จะเอาเข้ามาแทนในสูตรการหาพื้นที่สามเหลี่ยม AOB นะคะซึ่งสูตรการหาพื้นที่ก็คือ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงเราก็ใส่เข้าไปฐานคือ5 รูท6ใช่ไหมคือระยะของ AB ตรงนี้เอามาใส่เป็นฐานความสูงคือระยะ h นะคะ5 รูท2ส่วน2ก็เอาเข้ามาแทนทีนี้เราก็ทำการคูณกันข้างบน5คูณ5ได้เป็น25รูท6คูณกับรูท2บอกแล้วว่ารูทเหมือนกันใช่ไหมคะเป็นรากที่2เหมือนกันจับเลขข้างในคูณกันได้เป็นรูท12แต่แล้วก็ด้านล่างมีส่วน2อยู่2ตัวก็จับคูณกันได้เป็น4ทีนี้รูท12ตัวนี้สามารถแยกออกมาได้ใช่ไหม12ก็จะมาจาก2คูณ2คูณ3เห็นไหมคะมันมี2อยู่2ตัวฉะนั้นแปลว่าเราสามารถดึง2ออกมาข้างนอกได้ก็เลยจะดึงออกมานอกรูทได้เป็น25คูณ2แล้วข้างในก็เหลือแค่รูท3ตรงนี้นะคะ แล้วมันก็จะได้ว่า2กับ4ตัวเนี้ยจะตัดกันได้เห็นไหม2ด้านบนตัดกับ4ด้านล่างทำให้ด้านล่างเหลือแค่2ข้างบนก็เป็น25รูท3ส่วน2นั่นเองนั่นแปลว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม AOB จะเท่ากับ25รูท3ส่วน2หน่วยนะคะซึ่งก็ตรงกับตัวเลือกในข้อที่3ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่อง Easy Math เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ